ที่จอจาน สามสี่แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ เราชื่อ เสรีมาแสงใช่ไหม อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับเจ็ดหมู่เจ็ด ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีใช่ไหม โอเค เรามีความผิดนะ ฐานวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์ นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุม รู้ไหม ทราบนะ โอเคครับ
อ่ะพร้อมเลย